ไหม
สวัสดีค่ะน้าจอย วันนี้เราอยู่ไส
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่วัดดอนใหญ่คลองแปด
อ๋อ เรามาเข้าเข้าฉากร่วมเข้าฉาก
ลำลูก เข้าฉากร่วมเข้าฉากหนังคายอ้อ
คายอ้อ
คืนนี้ครับ
บรรยากาศ นี่ค่ะ เข้ามาถ่ายกินบุฟบุฟเฟ่
กินข้าวบุฟเฟ่ต์
ค่ะค่ะ บรรยากาศก็จะตั้งเวทีค่ะพี่น้อง อยู่พูนนะคะ
ไปอยู่ใกล้ๆกับแม่
ใครอยู่ใกล้ๆกับมาเบิ่งนะคะ ตั้งเวทีกับ เป็นฉากอีกฉากหนึ่งค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะเตรียมความพร้อม
คุณลอยก็ตั้งเวทีอยู่
ค่ะ พื้นที่กว้างขวางค่ะ
ย้ายจากคลองแปด เอ้ยคลองสิบแปดไปคลองสิบสองจากคลองสิบสองกลับมาคลองแปด
ค่ะ
กลับไปกลับมา <laughs> กลับไปแล้วก็กลับมา
<laughs> ค่ะ พื้นที่ได้
พื้นที่กว้างมากครับ
พื้นที่กว้าง
กิน
ผู้ใดมาทาเข้าฉากกะมากินบุฟเฟ่ต์ท่าค่ะพี่น้องนี่โหมีของหวานพร้อม
เพิ่นกำลังเฮ็ดเพิ่มมาอีก
เพิ่มมาอีกเขาก็นั่งกิน
นั่งถ่ากินอยู่เนี่ย <laughs> หมดบ่ดี บ่แม่นโรงทานเด้ติ
บรรยากาศค่ะ
แนวมักคือของหวาน
นนค่ะ วัดดอนใหญ่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะพี่น้อง ค่ะกำลัง ตั้งเวทีกันค่ะพี่น้อง พื้นที่กว้างขวางค่ะกำลัง อยู่หน้างานค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตั้งเสมือนจริงเลยค่ะ ครัว คุณหนุ่ยกับกับบับไก่นะจอยก็จะมาถ่าเขาฉากค่ะ ค่ะถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งให้พี่น้องสาวน้อย เพชรบ้านแพงได้เบิ่งบรรยากาศค่ะ มื้อแลงก็จะเข้าฉากตั้งเวทีเสมือนจริงค่ะพี่น้อง เวทีใหญ่เลยค่ะ บรรยากาศ อยู่ตรงข้ามกับวัดดอนใหญ่คลองแปดลำลูกกาค่ะ นี่ค่ะ วัด ดีใจได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังคายอ้อค่ะพี่น้อง